เล่นเลยอย่าลีลาอยู่เลยมา
Leave the technical problems to me.
This is what I trained for.
ดูได้ได้ด่านอะไรขอด่านเป็นผู้เป็นคนนะ
We have done everything in our power to reveal Havoc's motives to the people of Asara.
โอ้ยเฮีย อ้าวอย่างน้อยก็ได้เกมบุกเว้ย
We exposed their ploy to restore the dam in order to station troops in the area. We uncovered the truth behind the destruction of the dam. We proved that Havoc has devastated Asara for their own. Capture each sector and the enemy will have no place to hide.
เล่น บุกจะได้เล้าๆหน่อย จะได้มีความเร้าๆหน่อย
Clear the area!
โดนนั้นน่ะระเบิดแต่ไม่ตาย ยี่ ยังอยู่วะ ไอ้เหี้ยมันอยู่ตรงนี้ป่ะผมไม่รู้เดี๋ยว ยาก่อน ก็มาดิครับ Come on motherfucker ยี่ไม่ตาย
Launching grenade!
โอ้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 เบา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  ก็มาดิครับ แล้วขอบุกไม่ให้เล้าๆหน่อย
Allied troops neutralizing objective Alpha.
เกมบุกไม่เล้าๆหน่อย เหี้ยกระสุนไม่พอ น่าจะได้อีกสักตัวมั้ง มังนะ ไอ้เหี้ยแม่งลุมกูไอ้สัตว์เดี๋ยวเรากระสุนกัน ไอ้เหี้ย <coughs> เมื่อกี้มันอยู่ตรงไหนวะกล่องกระสุนอะ มาไอ้สัตว์เนี่ยเราเล้าหน่อย <laughs> จริงๆเมื่อกี้เล่นไปแล้วเกมหนึ่งแหละแต่มันเป็นเกมลับแม่งเละเทะ <laughs> มามาวะ
Stay clear of the blast!
โอ้ยเฮียโดนสายฟ้า ช็อตโคตรเจ็บอ่ะ นี่ไม่ตาย ส่วนใครสงสัยทำไมควันมันขึ้นอย่างนั้นนะผมใส่กล้องที่เป็น thermal อยู่ อ๋อเพื่อนไอ้เหี้ย ผมใส่กล้องที่เป็น thermal อยู่นะ
Objective Alpha clear. Stay frosty.
โว้โว้โว้
Got grenade!
So what the fuck ขยันปาควันยิบหาย เดี๋ยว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 เข้าแล้วเดี๋ยวเข้าแล้วแป๊บนึงขอขอกระสุนอีกรอบก่อน
Havoc greatly underestimates our strength.
เรียบร้อยยึด ได้แล้วจ้าไป
Show them who they're messing with.
มันแจ้งถอยยังวะ ยี่สิบวิแจ้งถอยแล้วมา
Overload activated!
ตายซะแล้ว ตายซะแล้ว เดี๋ยวครับบุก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  ตรงนี้ยากแล้วไปทางนู้นดีกว่า
Grenade launched!
ไปทางนี้ดีกว่า วู้ฮู้ เฮียเข้ามาก็เข้ามาแม่งก็ใส่กันแล้วอะ คอปเตอร์คอปเตอร์ฝั่งใคร What the fuck มาเด็ดสัตว์ โอ้ย เอ้าระเบิดตัวเองไอ้ช็อต เจ้า
Allied troops engaging at Objective Bravo two.
โอ้ยโดนแฟลชอีก อะไรทำไมมันสวยซ้ำสวยซ้อนอย่างวะ หนีระเบิดตัวเองก็เจอแฟลช เข้ามาเข้ามาเข้ามาหมดยังวะ โอ้ยไอเฮียโดนข้างหลัง เออโดนเย็ดตูด เหมือนหนีอยากโดนเย็ดตูดจากเอเปกมาโดนอีกเกมหนึ่งอะไอเฮีย
Injured! Need help!
เอ้ยใครก็ได้ชุบกูทีเฮ้ย
Help!
สักคน
Allied troops launching an assault on Objective Bravo two.
โอเค ไป เว้ย
We've neutralized Objective Bravo one.
กำลังยึดบีหนึ่ง กำลังยึด บี หนึ่ง เอ้ยไอ้เหี้ย
Objective Bravo one.
ต้องเก็บงานเมื่อกี้ยิงพลาด <laughs> ต้องแก้ก่อนเมื่อกี้ยิงพลาด <laughs> ไอ้เหี้ยยิงไม่โดนเลยเมื่อกี้ โคตรหัวควยเลย อ๋อเพื่อนไอ้เหี้ยตกใจ เรายึด บี หนึ่งแล้ว ควยอะไรมึงล่ะ ไปครับไปครับ
Finish them all!
นี่เคลียร์
I'm reloading!
จะเข้า บี สอง แล้วเอ้ยเออใช่ถูกจะเข้า บี สอง แล้ว อ้าวไอ้เหี้ย อ้าวไอ้เหี้ยโดนข้างหลังไอ้สัตว์เอ้ย ส้นตีนอยู่ข้างหน้าเนี่ย The fuck ไหนๆก็บุกแล้ว ไหนๆก็บุกแล้วใช้ ไอ้นี่ดีกว่าเดี๋ยวนะ
Allied troops launching an assault on objective Bravo two.
เออ เออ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 อันนี้ ไหนๆก็บุกแล้วผงไหนนะโผซีนโอเคโผ หนึ่ง
eighty percent of our troops remain.
โผบีหนึ่ง
Continue to push.
วิ่งลง บี สองนะ
We've neutralized objective Bravo two.
ผมจะ ไม่โดดลงไปตรงนี้นะฮะ โอกาสตายสูง
The enemy is attacking objective Bravo one.
ลงตรงนี้โอกาสตายสูงมาก โอ้ อันนี้น่าจะเป็นปืนที่เร็วที่สุดในคลาส Assault เรามั้ง
Fight with all you've got.
น่าจะเร็วที่สุดในคลาส Assault เรามั้งปืนเนี้ยมั้งนะ ถ้าจำไม่ผิดนะ ไอ้เชี่ย เอื้อ <laughs> ใครไม่ตายแล้ว ยังมาดักทำหอกเลยเนี่ย
Give me a hand!
เฮ้ยชุบกูหน่อย
I need a hand!
เฮ้ยทีมกูไม่มีหมอเลยเฮ้ยชุบกูหน่อย
The last sector.
Medic! I need help!
We're going to win this.
ฮัลโหล ฮัลโหลแมน
I'm here!
ชุบกูที
Allied troops neutralizing objective Charlie one.
ว้าวว้าว ว้า ตรงนี้ก็หนักอยู่
Thunder's coming!
มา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 ไอ้เอ้ย โว้วโว้วตกใจไอ้สัตว์ ไอ้ยังมองไม่เห็นนะ โคตรเกลียดอันติแม่งเลยไอ้อันติที่มันบุ้มบุ้มบุ้มอยู่เนี่ย เคาะพื้นแล้วแม่งเป็นเวฟอะ มองไม่เห็นหรอกแต่ยิง
We've neutralized objective Charlie one.
เหี้ยตรงกูกูมองไม่เห็นนะ เอาจริงแล้ว
We have taken objective Charlie one.
โอ้โดนอะไร มาจากใสวะ เอางงเลยกู
Sight. They can't hold much longer.
I'm injured! Need help!
ชุบกูชุบกูสวย
My bad! Launching grenade!
Friendly beacon deployed.
Cover your ears! Thunder's coming!
Objective Charlie two clear.
โอ้มองไม่ทัน เออ ไม่น่าโผล่เยอะเลย โอ้ยไม่น่าโผล่เยอะเลย จะชนะแล้วเนี่ย ยึดซีสองได้ก็จบแล้วเนี่ย
They've nowhere else to run. Final push.
เฮ้ย
All enemy forces neutralized.
เอาไปหันหัน เราจะยิงเลย
Nice work.
Final push.